หลังจากเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะคะทางโครงการทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 สายธนบุรีปากท่อค่ะตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยตอน 3 พระราม 2 ตอน 3 นะคะปิดถนนเข้าเอกชัยบริเวณตลาดมหาชัยเมืองใหม่เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าเมืองมหาชัยและสมุทรสาครเพื่อดำเนินการรื้อย้ายสาธารณูปโภคซึ่งเป็นการเตรียมก่อสร้างถนนใหม่ตั้งแต่หน้าศูนย์นิสสันหน้ามหาชัยเมืองใหม่ไปจนถึงหน้าปั๊มแก๊สโดยจะขยายออกไปอีก1ช่องจราจรเป็น2ช่องจราจรซึ่งก่อนหน้านี้นะคะได้ทำการปิดถนนจุดดังกล่าวไปหลายครั้งแต่เนื่องด้วยที่ผ่านมาเป็นการรื้อย้ายเสาไฟฟ้านะคะจะต้องมีการดับไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยในการดำเนินงานอาจทำให้มีผลกระทบกับผู้ใช้ไฟและก็ประชาชนจึงต้องมีการเว้นระยะในการปิดถนนและดำเนินการรื้อย้ายเสาไฟฟ้าแต่ว่าตอนนี้ได้มีการย้ายเสาไฟฟ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจึงเหลือแต่งานย้ายสายไฟฟ้าแล้วก็สายสื่อสารซึ่งวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้ค่ะตั้งแต่ช่วง 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะคะจะเป็นการย้ายสายไฟฟ้าแล้วก็สายสื่อสารจบเสร็จเรียบร้อยในครั้งนี้โดยจะปิดถนนเข้าเอกชัยบริเวณตลาดมหาชัยเมืองใหม่เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าเมืองมหาชัยและสมุทรสาครไปจนถึงหน้าปั๊มแก๊สจึงขอให้ผู้ใช้รถนะคะโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวโดยให้ไปใช้เส้นทางหลักพระราม 2 แทนทั้งนี้การดำเนินงานในวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะคะการไฟฟ้าจะไม่มีการตัดกระแสไฟแต่อย่างใดจึงไม่มีผลกระทบกับผู้ใช้ไฟอย่างไรก็ตามค่ะจากการสอบถามข้อมูลนะคะผู้ช่วยนายช่างโครงการบอกว่าหลังจากนี้งานรื้อย้ายสายไฟฟ้าสายสื่อสารจบลงนะคะจะต่อด้วยในส่วนของการประปาในการวางท่อประปาใหม่เป็นท่อประปาขนาด 300 มิลลิเมตรที่จะต้องวางแทนของเดิมซึ่งท่อประปาของเก่านั้นนะคะจะต้องรื้อออกเพราะว่าไปอยู่ใต้แนวถนนที่จะทำใหม่โดยการประปาค่ะได้ชี้แจงว่าจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้และหลังจากวางท่อประปาใหม่เสร็จทางโครงการก็จะวางแผนการทำถนนอีกครั้งค่ะ